มาผู้เดียว
นะครับ เจ้าของนวด
การเลือกใช้แคน บ่เข้าใจความเป็นตัวตนเจ้าของ แคนแบบใดเป่าช้าแล้ว มันสามารถให้น้ำเสียงถึงความโหยหวน ความนุ่มนวล ความสะท้อนถึงอารมณ์สุนทรีย์ ทำนองลาย ความเหมาะสมของความช้าเร็ว
อาจารย์ละเอียดเลย
ถ้าใช้แคน ที่มีโทนนุ่มกว่านี้ เพราะว่าตัวเองตัดลมเร็ว พอตัดลมเร็วปุ๊บ แต่เป่าช้า มันบ่ได้สำเนียงแคน
ลมบ่ทันได้
ครับผม เนี่ย บางเทื่อการที่เชื่อมใส่กลุ่มเสียงบางกลุ่มอะ มันขัดอารมณ์ ขัดความรู้สึกของความลื่นไหล มันหากลุ่มที่สิข้ามไปอีกกลุ่มเสียงหนึ่งบ่สัมผัสกัน
ผมเรียกว่า passing note
ใช่ไหมครับ
Transition
ถ้าข้ามต้องข้ามหมด แต่คันข้ามแค่เอามาแฝงว่าให้เดินครบเนี่ย มันก็เสียจุดของการเชื่อมโยง มันบ่สมูท
ตามหลักการที่ท่านบอกผม คือจะโชว์กลุ่มไหนก็โชว์ให้มันสุด
ใช่ คันถ้าเว้าในมุมของอาจารย์ดาวเรือง เว้าให้ฟังว่า ลาวขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ลาวต้องเก็บกลุ่มหัวก่อน คือกลุ่มเทิงก่อน หมายถึงโทนต่ำ โทนต่ำก่อนให้เสร็จ แล้วค่อยเคลื่อนลงไปกลาง กลางแล้วค่อยไปสูง สูง สูงแล้วรวม สูงต่ำ กลางต่ำ กลางสูง คือหาจุดให้มันเกิดความโดดเด่น แล้วร้อยให้มันเป็นเนื้อ ถ้าเดี่ยวแคน คนฉลาด คนฉลาด เกริ่นอ่าน ดำเนินทำนอง ออก คำว่าออกนี่ออกได้หลายอย่าง ออกทั้งน้อย ออกทั้งสุดสะแนน แล้วม้วนจบด้วยเต้ย นี่กลุ่มทางใหญ่ คือเด็กน้อยบ่ฉลาด คือรู้ว่าคะแนนสูสีปุ๊บเนี่ย ผมสังเกตว่าถ้าผู้ใดออกเต้ยเก็บหางจักนิดหนึ่งเนี่ย คือจะสมบูรณ์เลย คือมันจะทิ้งท้ายให้ฉุกคิดว่านี่คือจุดเชือด เสมอปุ๊บ เฮาสิเบิ่งเลยว่าเกริ่นก็เสมอ อ่านหนังสือก็บ่ได้แพ้ เดินทำนองก็ดี ออกบ่
เต้ย
สุดท้ายผู้มีเต้ยกับผู้บ่มีเต้ย ดีเหมือนกันหมด แต่มีเต้ยในเวลาที่จำกัด
ออกแบบได้
ครับผม เนี่ย นี่คือความเป็นเหตุเป็นผล ชัดเจนแบบนี้
ถ้างั้นเราก็ต้องบอกใหม่ ลายใหญ่ออกเต้ย
ไม่
ไม่ต้องบอก
มันเป็นเทคนิคของกรรมการที่จะใช้เป็นหลักการในการสอย เพราะรู้โดยแนวทางเดียวกันแล้ว ถ้าเราไปกำหนดทุกคนก็จะเป่าเต้ยทั้งหมด แต่ถ้ารู้โดยโครงของลายใหญ่เนี่ย จะต้องมีแฝงหรือเหน็บท้ายหรือลำทางยาวออกเต้ย ตามโบราณคือลำทางยาวแล้วก็ออกเต้ยแล้วก็ตบ มันจะเป็นโครงคล้ายคลึงกันกับวาดลำวาดร้องประมาณนี้
หลักการเดียวกัน
ครับผม จริงๆ ความเป็นแคนเนี่ย ถ้าเมื่อใดออกทางลำปุ๊บ คือไปหยิบเอาทำนองลำมาหมดเลย ลายเกิดจากการประพันธ์ทำนองลายโดยตรง แต่เมื่อใดถ้าเกิดเป็นคำความเนี่ย ล้วนแล้วแต่หยิบเอาคำลำ กลอนลำมาเว้านำซื่อ ใจมันจะพูดเยอะไปขอโทษ
อะไร ผมฟังอยู่
เห็นไหม ท่านสังเกตมันเป่าสุดแสน มันเป่าสุดแสน มันเหมาะกับความเร็ว บีทมันประมาณนี้ เนี่ยแคนเนี่ยมันเหมาะกับบีทแบบนี้ แต่ไม่เหมาะกับลายใหญ่ เพราะว่าลายใหญ่มันเป็นท่วงทำนองของการเป่าให้มี เขาเรียกว่าให้มีความนุ่มนวลให้มีความ แต่พอจะเข้าสู่ความแข็ง กระชับ
น้อย
มันพอดีกับมัน แต่เพียงแต่ว่าความเป็นทำนองความเป็นเนื้อของลายมันน้อย เนี่ยก็ออกยาวออกเนินไป ถ้าผมเรียงคือ สี่คนมาเนี่ย ทิกเกอร์ เบอร์ 1 หมอนี่ แล้วก็อีกบักเบอร์ 2 อันนี้คือกลุ่ม A แต่ว่าอาจารย์ต้น 2 นาทีนะครับ
ได้